สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูสไตล์คนขับ ดึง slope ครับ โอ้ย โอ้ เจ้านี่ หมุนเข้าไป <laughs> ดินสวยมากเลยครับ ตรงนี้ ดินค่อนข้างจะ มีชั้นหน้าดิน มีชั้นลูกรังครับ เนี่ยลูกรังตรงนี้เยอะมาก มาดูเขาดึง slope นะ เดี๋ยวมาตั้งดูมุมนี้ วิธีการดึง slope จะเป็นลักษณะนี้แหละ รถเขาจะนิ่งมาก ไม่มีกระดก ไม่มีกระดกซ้ายขวาหน้าหลัง ค่อนข้างจะนิ่งครับ พื้นที่เขายืนนี่ ค่อนข้างจะเสมอ ผู้มีประสบการณ์กับผู้ไม่มีประสบการณ์ดูได้ครับ อ่ะ ลงละ มายังไงวะ เฮ้ย เล็ง เล็ง ดูก่อน เล็งครับ ดูอะไรวะ เล็งครับ <laughs> เดี๋ยวก็จะดูว่ามันจะถูกตรงไหน อันนี้บ่เป้าหมายตรงนี้บ่
นู่น
ว้า
ไปหาหลักแดงนู่น
โอ้
ได้อยู่
ได้ไหม โอเค
น้ำต้องเดินไปจากข้างล่างให้มันเป็นแนว
ตรงนี้มันมีน้ำอยู่เนาะ นี่ครับตรงนี้ อ่ะ
ตรงไปหาหลักแดงนะ
นู่น หลักแดงอีกฝั่งโน้น เนี่ยดู เดี๋ยวมาดูฝีมือเขาดึงตรงนี้ครับ สวยมากเลยตรงนี้ เดี๋ยวมาดู ตรงนี้เขาถมเอาดินมาถมประมาณ 200-300 เที่ยวมั้ง ถึงไหม น่าจะถึงนะ ฝั่งนู้น เนี่ย มุมนี้กับมุมนู้นเกือบได้ละ โอ้ ระดับเขาได้แล้วฝั่งนี้ครับ เหลือฝั่งนี้ ใช้เวลาอีกไม่นานครับ สวยงาม สระลูกนี้ค่อนข้างจะลึกรวมทั้งคูสระไปด้วยประมาณนั่นแหละ เกือบ 10 เมตรอะ ถ้ารวมทั้งนี้เกือบ10 เมตรได้เนาะ รวมทั้งคูสระเนาะ ถึงไหม
ประมาณนั้น
ประมาณ10 เมตรเนาะ ถึงนี่พูดถึงอ่ะ
ประมาณ แต่ว่าจากไมโครมันยืนอ่ะ
จาก
มันลงไปข้างล่างอ่ะ8 เมตร
8 เมตร แล้วก็ขึ้นมาเนี่ย บนคูนั่นอีก เนี่ย น่าจะ3 เมตร เฮ้ย2 เมตรก็10 เมตรพอดีอ่ะ
ครับ เพราะว่ามันวัดเอา ดินเดิม
เอาดินเดิมนี่ว่าดินเดิมมันเนาะ อันเนี้ยดึง slope เสร็จปุ๊บลงไปตักลงไปอีก3 เมตร 50อ่ะ เนี่ยลงไปในน้ำตรงเนี้ยเอาน้ำออกปุ๊บ เอาดินออกอีก3 เมตร 50มันจะเป็นรูปร่างแบบนั้นเลย โอ้เก็บน้ำได้เยอะมาก
อันนี้ดึงหลอกๆไว้เฉย
อันนี้หลอกๆป่ะ
เพราะว่ามันต้อง ถ้าพูดถึงมันต้องทำข้างล่างให้มันเสร็จอ่ะ
ช่วงนี้ฝนตกครับ รถไม่มีงานก็เลยจัดเลย ดึงหลอกๆเป็นแนวไว้
หลักละมุงเลย
<laughs> เนี่ย พื้นที่ชาวบ้านเขาพอดีเลยดิ ตรงหลักเขาพอดีเลยหลักแดนพอดีเลยครับ โอ้เป็นสถานที่ออกกำลังกายได้เลยดิเนาะ ทำเสร็จเนี่ย วิ่งรอบสระนี้ได้เลยครับ กว้างมาก น่าจะ5-6 เมตรมั้งเนี่ยเฉพาะทางเนี่ย